อ๋ออันนั้นลงตั้งแต่ตอนรับปริญญาแล้วว่าแบบเขาจะลืมเราหรือเปล่าเขามีละครสองเรื่องเขาจะคู่กับใครเคนภูมิภูมิพี่ท็อปจรนอย่างเงี้ยแล้วยิ่ง confirm อีกว่าต้องจิ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนแบบว่าที่คนอื่นแล้วน้อยใจ
เราแซวเขาเล่นๆครับแซวเขาเล่นๆ ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่เพราะว่าวงการบันเทิงยังไงมันก็ต้องมีโอกาสได้วนมาเจอกันวนมาร่วมงานกันอีกครั้งอยู่แล้วครับ
แต่ตอนนี้กระแสจิ้นของเรากับวาก็ยังมีอยู่
ยังมีเหมือนเดิมครับแล้วแฟนคลับผมเขาก็เปิดรับทุกๆคนด้วยที่จะมาจิ้นกับเราไม่ว่าเราจะไปเล่นกับใครเขาก็จิ้นอย่างกับฟางเขาก็จิ้นเดี๋ยวกับหนังเรื่องใหม่ครับผีหาอยุธยาจะเข้าโรงภาพยนตร์วันที่14พฤษภาคมนี้เดี๋ยวแฟนคลับก็ต้องเตรียมจิ้นกับแคทซอนย่าอีกครับ
ก็อย่างวาวาเขามีมาแซวไหมว่าเต้ยก็จะไปจิ้นกับคนอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แซวแซวเต้ยก็มีนางเอกหลายคนเหมือนกันน่ะมีพี่เจนนี่พี่จุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่กับวาวาผลงานก็จะมีอีก
อะไรนะครับ
แต่กับวาวาก็จะมีผลงานร่วมกันอีก
ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับทางผู้ใหญ่ครับถ้าผู้ใหญ่ให้คู่กันก็ยินดีครับ
ก็เรียกได้ว่าเปิดอิสระให้จิ้นไปไม่
ใช่ครับใช่ใช่
เคมีเข้ากับผู้หญิงได้ทุกคน
เคมีสาธารณะครับ
<laughs> ตอนนี้ก็เห็นมีข่าวแบบเบนมีคนตาดีแบบว่าเหมือนเห็นเต้ยไปควงเบน
<laughs>
ถือพามนางฟ้าที่เชียงใหม่จริงไหม
ครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าผมเคยติดตามผลงานเขานะผมก็ชื่นชอบในผลงานเขาแต่ว่าไม่จริงครับที่เชียงใหม่ใช่ไหมครับผมไปเที่ยวกับเพื่อนๆครับแล้วก็ไปทำงานด้วยครับ
คือไปจริงแต่ไม่ได้ไปกับเบน
ไม่ได้ไปกับเบนครับไปจริงครับไปจริงแล้วก็ไปเที่ยวกับพี่พลอยด้วยตอนนั้นพี่พลอยที่เล่นคุณชายรัชชานนท์ด้วยกันครับ
เรารู้จักกัน
อะไรนะครับ ไม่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 ครับแค่แบบชื่นชอบผลงานเขาดีกว่าครับอย่าเอาเข้ามาเกี่ยวกันเลยครับ แล้วเมื่อกี้เห็นพี่เขาบอกว่าเขามีข่าวกับกันอยู่อย่าผมไปเป็นนู่นนี่นั่นเลยเดี๋ยวเขาเสียหายครับ
หรือว่าไปเชียงใหม่เราไปเดินกับสาวคนอื่นที่แบบหน้าตาคล้ายๆเบน
ไม่มีนะครับเชียงใหม่คนเยอะพี่ผมไปเดินคนยังแบบคนเยอะมากเลยคนเยอะมากไม่มีทางไม่มีทางครับ
เรียกว่าแบบไม่ได้สนิทหรือว่าอะไร
ไม่ครับไม่ไม่
งงไหมข่าวนี้ออกมา
เมื่อกี้พี่ถามผมหลังไมค์ผมยังงงเลยเมื่อกี้ก็เพิ่งมีข่าวกับผู้หญิงคนนี้ไปอีกจะมาผู้หญิงคนใหม่อีกละ คนจะมองผมเป็นผู้ชายแบบไหนกันแน่เนี่ย
เอาเห็นบอกว่าไม่ใช่ แล้วสำหรับหัวใจเรามีเปิดใจอะไรไหมคะ
<laughs> ก็เปิดใจครับแต่เราก็ทำงานก่อนตอนนี้แล้วเพิ่งเรียนจบด้วยอยากทำงานครับ
เป็นเพราะแม่ห่วงพ่อห่วงหรือเปล่า
ไม่ห่วงหรอกครับเพราะว่าเราเป็นผู้ชายด้วยเราไม่เสียหายตรงไหนอยู่แล้ว
กลัวมีหญิงแล้วแบบกระแสตกอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ก็เสน่ห์แรง
ครับ แรงเหรอไม่เห็นมีเลย
แรงก็ข่าวกับสาวๆเยอะๆไง
<laughs> ก็เป็นแค่ข่าวแหละครับความจริงไม่มีเลย
เออเราสเปคสาวเราสูงหรือว่าสเปคเป็นยังไง
ขอให้น่ารักก็พอครับเป็นคนมีเสน่ห์แค่นี้แหละครับ
แต่ว่าอีกสักกี่ปีเมื่อไหร่เราจะแบบว่า มีเป็นตัวเป็นตนอะไรอย่างงี้
ถ้าจะมีเป็นตัวเป็นตนได้ ถ้ากล้ายอมรับจริงๆก็คงจะเป็นแบบ บวชก่อนอะไรอย่างเงี้ยก่อนดีกว่าขอทดแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่ก่อนดีกว่าครับ
แต่ตอนนี้ก็โสดสนิท
ขอลุยงานขอลุยงาน
สนิทไหม
แล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองก่อนครับ
โสดสนิทไหมมี
สนิทครับสนิทครับสนิทสิทธิ์สายหน้าเลย
ไม่มีเลยเหรอคะ
<laughs> อะไรนะครับ
คุยกันอยู่ก็ไม่มีเลย
คือคุยมันก็มีอะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบเรียกว่าแฟนครับ
ก็เรียกว่า
ครับ ก็เป็นแบบแค่คนรู้จักกันมากกว่าครับ คนรู้จักกันเฉยๆไม่มีอะไร ไม่มีเลื่อนสถานะอะไรเลย อยากทำงาน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ถ้าถามถึงกระแสหนัง
อ๋อผิด
สีเศร้านิดนึง
อ๋อครับ
เหมือนมันจะเงียบๆว่า
กระแสหนังสี่เศร้าครับ อันนี้ก็ต้องทำใจอะครับ เพราะว่าภาพยนตร์ไทยตอนนี้เป็นช่วงที่ ไม่ค่อยได้รับการตอบรับที่ดีมากจากสังคมไทย เพราะว่าสังคมไทยตอนนี้หันไปบริโภค ภาพยนตร์ต่างประเทศมากขึ้นครับ แต่ว่าผมมองในส่วนนี้นะ มองในส่วนที่คนที่เข้าไปดู แล้วเขามี feedback กลับมา ทุกคนค่อนข้างดีหมดครับคอมเมนต์ดีหมดทุกอย่างผมแค่ได้ยินคอมเมนต์ที่แบบดีๆมาอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีคอมเมนต์ไม่ดีเลยแทบจะไม่มีมีน้อยมาก ส่วนคอมเมนต์ที่ไม่ดีเราก็มาแก้ไขในเรื่องต่อไปในการทำงาน production ต่อๆไป ส่วนคอมเมนต์ที่ดีเราก็เก็บเรามาชื่นชมดีใจทั้งๆที่แบบคนดูน้อยนะ แต่ว่าเขาชื่นชอบเขาแบบโอ้ยคิดได้ไงเนี่ยหนังรักแบบนี้ตอนจบเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
หนังดีแต่คนไม่ดูอะไรอย่างงี้
ใช่ครับผม
น้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เสียดาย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 แทนคนไทยทุกคนด้วย เสียดายแทน เพราะว่าผมเองก็ไปอุดหนุนหนังตัวเองสองสามรอบเหมือนกันเข้าไปดูแล้วแบบ เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของผมด้วยครับ ยังมีอะไรหลายอย่างที่ผิดพลาดเหมือนกัน ผมก็เอาไปแก้ไขในภาพยนตร์เรื่อง